ระโงกสามตุ่มงามๆเลยครับ ผึ้งนกยูงอีกครับ โอ้ ดอกงามๆเลย อืม งามๆเลยครับดอกนี้ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกันอยู่โคกเขาบังเหย ตำบลโป่งนก อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิครับ มื้อนี้เฮามาก็ตรงกับเช้าวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมหรือว่าวันสิ้นเดือนแล้วเนาะครับเนาะ เห็ดก่อ มื้อนี้ก็สิพาไล่เห็ดก่ออีกคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ ช่วงนี้เห็ดก่อกำลังออกเนาะ อืม ดอกน้อยครับ ดอกน้อยบ่เอาปลูกไว้ ดอกน้อย น้อยหลายก็บ่เอาครับมัน น้อยมันเอาบ่ได้ เห็ดนาแลใหญ่ครับ ระโงกตูมหนึ่งครับ ไข่เห็ดระโงกครับ นี่เป็นระโงกขาวครับ เขาเคยมาเอาอยู่ เดี๋ยวพามาเบิ่งอยู่ฝั่งทางนี้ นี่ครับ เห็ดผึ้งแดง เห็ดผึ้งไข่ครับ โอ้ ดอกน้อยๆ เอาเปาะอยู่ เห็ดผึ้งนกยูงอีกครับ ดอกน้อยๆ ว้าย มึงเห็นละโงกตูมนี่ครับ ใหญ่เลยมันนะ เห็ดนาแลขาผุ ผึ้งนกยูงใหญ่ ละโงกสามตูมงามๆเลยครับ ผึ้งนกยูงครับ ผึ้งนกยูงอีกครับ นกยูงหัวเขียว ผึ้งนกยูงครับ นี่ดอกน้อยโพดครับบ่เอาดอกนี่เอาไว้ซะเนาะ ผึ้งนกยูงครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับมื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกันอยู่เขาบังเหยตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิหมายเก่าหมายเดิมของเฮาล่ะครับมื้อนี้เฮามาก็ตรงกับวันสิ้นเดือนพอดีเนาะครับเนาะหรือว่าวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เบิ่งความหมานของเฮาสำหรับเช้านี้ เป็นเห็ดก่อครับช่วงแรกๆเราก็ได้เห็ดผึ้งนกยูงเราก็ได้เห็ดระโงกมานิดๆน้อยๆล่ะครับนี่เนาะ เขาก็เก็บเห็ดหน้าขาวมานิดๆน้อยๆล่ะครับมื้อนี้เห็ดก็ค่อนข้างที่จะห่างครับเพราะว่าคนมาหลายหมู่บ้านเนี่ยคนมาหลายครับครับแต่ว่าก็หมานอยู่หมู่บ้านเนี่ยแต่ว่ามื้อนี้คนแห้งหลายครับครับบัดนี้คนมาไต่เอาเนี่ย คนกลางเว้นกับกลางคืนนี่อยู่ทั้งโคกนี่พอๆปานกันล่ะครับ ไปครับมื้อนี้ลุ้นนำกันเนาะว่าเฮาสิมีความหมานหลายส่ำใดครับมื้อนี้ มาเบิ่งเห็ดชุดแรกรอบเช้าของเฮาเลยครับ อืมเห็ดก่อบานงามๆครับบานอยู่แต่ว่างาม นี่แหละครับผลงานเช้านี้หัวก็ได้ซ้ำนี่แหละครับ อีกห่มหนึ่งครับโอ้บาน อืม อืมบานเนาะ บานแต่ว่าก็งามอยู่ครับอืมจ้ะ อืม อยู่ใต้ใบไม้ มือซ้าวไปยังไปถึง อยู่ใต้พุ่มไม้บ่ครับเบิ่ง อืมบาน อืม อืม อยู่ในหกหกเนี่ยครับ หมุนเอา หมองเฮาอยู่นี่มืดเด้อครับผมแต่ทางนอกนี่แจ้งอยู่ครับผมทางนอกแจ้งแล้ว ละโงกบานครับ อืม บานคักแท้สิฮอดบ้านบ่แล้วเนี่ย อืม พาเขามาเบิ่งห่มใหญ่เลยครับบัดนี้ว่าสิมีบ่มื้อนี้ สิเหลือบ่ เอ้า โอ้ฮอยผู้ใดล่ะเนี่ย โอ้ฮอยเพิ่นมาดังไฟนอนอยู่นี่ครับพู้นน่ะถางมุนเอเล่เลย โอ้ ผู้ใดมาขี้ดื้อดังไฟใส่ห่มเห็ดก่อ มันสิออกบ่ล่ะบัดเนี่ย โอ้ยบ่คือดอกครับมื้อนี้ <laughs> เพิ่นมาดังไฟใส่แล้วไปครับไป ไปเบิ่งห่มใหม่ดีกว่าพุ่นน่ะเพิ่นถางมุนเอเล่หมดเลย จักมื้อใดบุสิออกบัดเนี่ยครับ ไปลุ้นนำกันห่มใหม่เลยครับ เห็ดผึ้งนกยูง อีกบานหนึ่งครับ อือ อือ ตุ่ม ครับ ตาเขา ได้หลายเติบแล้วล่ะ แต่ว่าคนก็หลายอยู่ อืม เห็ดผึ้งนายูครับโอ้ดอกงามๆเลยจ้ะ กอคัง หรือว่ากอดงล่ะครับ อืม กำลังออก เห็ดตะไคร้โพ้นครับอืมดอกนี้ ดอกนี้เน่าแล้วเป็นเชื้อ ดอกนี้เอาได้บ่เนี่ย อืม งามๆเลยครับดอกนี้ ดอกน้อยแม่นบ่เนี่ย โอ้ดอกน้อยเอาไว้ก่อนเนาะครับเนาะเนี่ย มื้อหน้าเฮามาจังเอาไม้ออกเดี๋ยวมันสิขึ้นบ่ได้ ไม้ออกจากมันก่อน นี่ ไป มื้อหน้ามาเบิ่ง อีกดอกหนึ่งคู่กันเลยครับ อืมดอกน้อยนี่บ่เอา ไว้นี่ล่ะนี่ดอกน้อยปะ เอาไว้คือเก่ามันครับบ่แตะต้องมันดอก เห็ดเพิงซาดครับ มาเบิ่งผลงานการเลาะโคกของเฮาสำหรับมื้อนี้ครับ นี่แหละครับ มื้อนี้เฮาหมานช่วงแรกๆเฮาก็ได้ก็เป็นเห็ดก่อแดงใหญ่เนาะครับเนาะเนี่ยครับเห็ดก่อแดงใหญ่ดอกงามๆอยู่ครับเนี่ย มีทั้งตูมทั้งบานล่ะครับเราก็ได้เห็ด เผิ่งมาเผิ่งนกยุงแน่เผิ่งแดงแน่เผิ่งนายูแน่ล่ะเนาะครับเนาะแล้วก็เห็ดนาแลเห็ดนาขาวแน่ล่ะครับเนี่ยเฮาก็เก็บมาป่าปลายครับเนี่ย เราก็ได้เห็ดตะไคร้มาสองดอกเนาะพอได้ไปเจ้าอยู่ดอกครับเห็ดตะไคร้ดอกงามๆเลยนะเบิ่ง ตะไคร้โพนนะครับเนี่ยหอมขนาดครับตะไคร้ชนิดเนี่ย นี่แหละครับความหมานของเฮามื้อนี้ก็เป็นเห็ดก่อแดงใหญ่มื้อนี้ก็ค่อนข้างที่จะหายากแน่เนาะเพราะว่าคนหลายครับเฮาก็ มาแต่เช้าแต่เด็กอยู่แต่ว่าก็มาก็ยังมีคนมาไต่มากลางค่ำกลางคืนเพิ่นก็มา บ่ว่าสิเป็นกลางเว้นกลางคืนล่ะครับตอนนี้อยู่โคกคือกันหมดครับบ่ต่างกันคนเต็มโคกคือเก่าครับเอาละครับความหมานของเฮาก็มีซ้ำนี่แหละครับเป็นเห็ดรวมเนาะครับเนาะส่วนหลายก็เป็นเห็ดก่อครับผม เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีความหมายมาฝากพี่น้องเฮาซ้ำนี่แหละครับเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจขอบคุณทุกๆท่านที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมาพบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ไปครับกลับบ้าน